ลองก็พบแบบนี้
ครับตัวนี้ก็50ตู้เอนะครับ
โอ้โห
เอามายัดไว้ในนี้
ไหนๆครับ
service ล่ะ แยกท่อน
ตัดปกติแต่ว่า จะเหนื่อยกว่าเดิมหน่อย
อ้าวแล้ว
น้ำยาเอเลย
ท่อเอ
นั่นไงพี่
ไว้สุด
ไม่มีผลใช่ไหม
ตัดท่อนเหรอ
ใช่ใช่
ตัดท่อนก็
เราได้ทำท่าของท่อมัน
ต้องได้ไว้กำเหรอ ทำตัวน้ำยา แล้วก็ถอดคอม ถอนสายนี่มาเป็นมาเบี่ยงตรงนี้
เออใช่เขาให้ถอดคอม
ถ
ออก
อดคอมเพรสเซอร์ยกลูกกับพี่เพราะว่ามันทำเป็นสายอ่อนมาไงมันไม่ได้ทำเป็น
วางตรงนี้
ท่อมาใช่
ทำสายอ่อนไว้แยกท่อน
แห่มันเดินเตะอะไรของเขา
<laughs> มาดูข้างในครับ
กันน้ำ
ขายไปทุกที่เลย
เป็น ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่นครับ
ใช้ในไทย
แต่เอามาใช้ในไทยครับ
นี่ลองบลูทูธเองเครื่องเสียงเลย โหกุญแจมา นั่ง
จะเปิดไม่ได้
ลองมือเนาะอยากรู้ สตูดิโอ โล โลโซซาวเทสหนี
อ๋อปัดน้ำฝน
ยิบปัด
มันแบบเท่
อันนี้คือการสะบัด
ก็ข้างในก็ดูดีอยู่นะครับ มีภูมิฐาน <laughs>
เพียงแต่ศาลาเนาะหมอ
ครับ L50 ตู้ A ครับ ก็ สนใจมาเลือกดูได้ที่คูโบต้าสิริพงษ์นะครับ มีอยู่นะครับตู้ A เผื่อท่านใดที่จะลอง ซื้อไปขับตู้ A ดูนะครับ ว่าจะเย็นแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับก็ตู้ A มาแล้วก็ เป็นที่วาง คอมเพรสเซอร์นะครับ ก็แผงคอยร้อนก็จะอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ